ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมพุทธศาสนิกทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์จะมาพูดในเรื่องของ คำว่าจิตว่าง นะ เราก็คงจะเคยได้ยินกัน นะ ไปในที่ไหนที่ไหน เวลาไปปฏิบัติธรรมหรือว่าฟังธรรม นะ ก็มักจะได้ยินคำพูดที่ว่า ทำจิตให้ว่างให้สว่างสะอาดสงบ ทำนองนี้แหละ นะ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าจิตว่างเนี่ย <coughs> มันมี เป็นสองลักษณะ คือว่างแบบที่ อนุสัยมันไม่แสดงตัว กิเลสไม่แสดงตัวอันหนึ่ง ว่างยังไงว่างแบบอนุสัยไม่แสดงตัว คืออย่างเราอยู่เฉยๆอย่างเนี้ย มันไม่คิดอะไรมันไม่รู้สึกอะไร มันว่างอยู่มันเฉยอยู่ มันเงียบสงบอยู่ อย่างนี้ก็เรียกว่าจิตว่าง และก็สามารถที่จะกำหนดทำได้ทุกคน นะคือเป็นความว่างที่เกิดจากเจตนาของเรานั่นแหละ ความว่างอย่างนี้ก็เป็นสังขารอย่างหนึ่งนะ คือเป็นความว่างที่เราตั้งใจอย่าไปทำขึ้น แต่ก็ยังดีกว่าความวุ่นวายนะ มันก็สามารถที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่า คนโดยมากนะที่มันมีความเดือดร้อนมีความทุกข์ก็เพราะว่าจิตไม่เคยว่างแล้วเขาก็ไม่เคย ต้องการที่จะทำให้มันว่าง มันก็เลยมีแต่ความทุกข์ แต่การที่รู้จักทำให้มันว่างมั่ง ความทุกข์มันก็จะ น้อย มีอยู่ว่างแต่ว่ามันน้อย จิตว่างในลักษณะนี้ นะ มันมีความแตกต่างอย่างกันอย่างไรที่ว่าจิตว่างที่ เป็นนิพพาน คือถ้าพูดถึงเรื่องว่าว่างเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างกันนะ ถ้าเราพูดถึงความว่างเอาเราดูความว่างข้างหน้าเราเนี่ย ความว่างข้างหน้าเรามันเป็นนิพพานไหม มันเป็นสุญญตานะ เป็นสุญญตาความว่างข้างหน้าเรานะ แล้วจิตของเราที่ว่างน่ะ มันก็มีลักษณะ เหมือนกันคือไม่มีอะไรแสดง แต่จิตของผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นน่ะ มันดูเหมือนว่าง แต่มันมีอนุสัยที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานของเราเนี่ยมันมีอยู่ คือมันเป็นความว่างที่ไม่ถาวร เป็นความว่างที่ไม่ถาวร อย่างว่างจากเราไปนั่งสมาธิเราไปกดข่ม ไม่ให้ สังขารมันปรุงแต่งเมื่อสังขารไม่ปรุงแต่งอารมณ์มันก็ไม่มีมันก็ว่างจาก ความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละ ที่ว่างลักษณะนี้ แล้วเราก็ยังจะต้องพยายามที่จะรักษามัน อยู่ตลอด แต่ทีนี้ว่างที่เป็น ว่างแบบถาวรนะ ว่างที่เป็นแบบถาวรนั้นนะ มันเป็นว่างที่ อาสวะหรือว่าอนุสัยทั้งหลายแหล่เนี่ย ที่มันกักขังอยู่ในจิตเนี่ย มันหลุดออกไปแล้วก็สลายไปแล้ว แล้วเราก็เห็นความว่างนั้นแบบที่ตาเรามองเห็นความว่างข้างนอก ปัญญาญาณมันเกิดมันสว่างภายในเราจะเห็น ตอนที่จิตมันสลายออกมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความว่างข้างนอก มันจะเห็นอย่างนั้น มันแตกต่างกับความว่างที่ มันมีอนุสัยนอนเนื่องอยู่ อันนี้มันไม่เกิดญาณมันมองไม่ชัดมันไม่เห็นมันต้อง รู้ด้วยความรู้สึกของตนเอง นะ แต่ความว่างที่มันเป็นสุญญตาธาตุนะ มันรู้มันเห็นด้วยญาณวิมุตติญาณ เราเห็นจิตมันหลุดพ้นออกมาแล้วก็ เห็นอยู่อย่างนั้นจนกว่ามันสลายแล้วก็นั่นแหละมันเป็นทัศนญาณด้วยขณะเดียวกันเลย ทั้งรู้ทั้งเห็น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงว่าโอ้ทำจิตให้ว่างอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะต้องเข้าใจในลักษณะ ของความว่างสองอย่างนี้ ถ้าจะพูดแบบเป็นจริงเป็นจัง ว่าว่าง จิตว่างเป็นพระนิพพานอย่างนั้นมันไม่ใช่ เพราะว่าว่างแบบนั้นเมื่อไรที่ อาสวะมันไหลออกมามันก็มาแสดงตัว ก็เกิดอารมณ์ ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนอย่างคนที่เป็นนั่งสมาธินานๆตามสำนักต่างๆเนี่ย เวลาออกจากสมาธิเสร็จเนี่ยโอ้โห ความปรุง หมุนไปไง ปรุงไปก็เกิดอารมณ์ ขี้หงุดหงิดง่ายเพราะว่า มันเกิดการทับถมทำให้กดดัน การปฏิบัติในลักษณะนี้เนี่ย คือเราจะเอารู้เป็นที่ตั้ง นะ เรา เอารู้เป็นที่ตั้งแล้วให้ดูที่การทำงาน ของ ธรรมที่ประกอบจิตหรือว่าเจตสิกนะ เวทนาสัญญาสังขารเนี่ย คือไม่ว่าพวกนั้นมันเขาจะทำงานวุ่นวายอยู่อย่างไรก็แล้วแต่ แต่ธาตุรู้ของเรา ไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไป โอบอ้อมเอา ก็จะเป็นธาตุรู้ที่รู้แบบว่างๆรู้ซื่อๆรู้ว่างๆ คำว่ารู้ซื่อๆเนี่ย คนภาษาภาคกลางคนพูดภาษาไทย ท่านจะต้องเข้าใจนะ คำว่าซื่อๆรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆภาษาอีสานแปลว่า รู้เฉยๆรู้เฉยๆไม่มีอะไรรู้เฉยๆ ไม่ใช่ว่าเป็นแบบซื่อตรงซื่อตรงอะไรนะมันคนละ ความหมายนะ รู้แบบเฉยๆไม่มีอะไร รู้แล้วก็แล้วไปเห็นแล้วก็แล้วไปอย่างเงี้ย เห็นเฉยๆอย่างเงี้ย ได้ยินเฉยๆอย่างเงี้ย คือไม่คิดต่อไม่ปรุงต่อ นี่แหละการรู้ซื่อๆการรู้เฉยๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอะไร ไม่ได้คิดต่อไม่ได้ปรุงต่ออารมณ์ก็ไม่เกิดต่อ มันก็เป็นว่างนะ ว่างตัวเราต้องทำความว่างตัวนี้แหละที่มันมีอนุสัยที่นอนเนื่องอยู่ให้รู้ตรงนี้ก่อน นะ ให้รู้ความว่างของตรงนี้ก่อน ดูไปจนกว่าเขาเห็นการทำงานของ พวกขันธ์ที่เป็นเจตสิกทั้งหลายแหละทำงานอยู่นะ จนกว่าเขาเข้าใจแล้วเขาจะเกิดปัญญา มันก็จะสว่างจ้าเหมือนกัน จน เห็นเขาเกิดเห็นเขาเกิดเขาดับเขาเกิดเขาดับ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว หาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ยึดถืออะไรไม่ได้เลยไม่มีแก่นสารสาระ นั่นแหละเมื่อเข้าใจปัญญาก็จะเกิดเช่นเดียวกัน หลายลักษณะ ในการที่จะเกิดปัญญา จึง มาพูดให้ฟังเรื่องคำว่าความว่าง บางคนก็ว่างๆไม่คิดอะไร <laughs> ก็บอกตัวตนเอง บรรลุธรรมเห็นธรรม มันไม่ใช่หรอก เพราะว่าบางทีเรา ไม่คิดอะไรมันก็ว่างอยู่อย่างนั้น หรือว่าบางคนมีสติมากๆนะ สติมันรักษาจิตรักษาใจได้ดีเนี่ยมันก็ไม่ปรุงออกไปข้างนอกเหมือนกัน แต่ถ้าจะให้เป็นความว่างที่แท้จริงน่ะ จะต้องเห็นความหลุดพ้นของจิตก่อน มันจะไม่ได้สงสัยในความว่างเลยทีนี้ก็จะเป็นว่างที่ถาวร คือไม่ต้องรักษาแล้ว จะคิดก็คิดไป จะปรุงก็ปรุงไป จะเกิดอารมณ์ก็เกิดไป เพราะว่า ธาตุรู้ของเราตัวนี้เขาเกิดปัญญารักษาแล้ว มีปัญญารักษาแล้วจิตดวงนี้มีปัญญาแล้วนะดวงที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย เป็นจิตที่มีปัญญาเป็นปัญญาที่คอย ผลักดัน วิญญาณของเราแล้วต่อไปวิญญาณของเราจะไปไหนก็ต้องไปด้วยปัญญาเนี่ยนะเพราะว่าจิต ดวงใหม่ที่เกิดแทนดวงเก่านั้นเป็นจิตที่มีปัญญา มีปัญญาญาณ นะ ไม่หลงไปตามขันธ์เมื่อไม่หลงไปตามขันธ์น่ะ ถ้าสมมติว่า หมดลมหายใจไป มันจะไปเกิดไหม เขาไม่ไปเกิดหรอกเพราะว่า ปกติถ้ามันจะไปเกิดมันก็ต้องไปยึดเอาขันธ์เนี่ย คิดขึ้นมาก็เป็นความคิดของกู โกรธมาก็เป็นกูโกรธชอบมาก็เป็นกูชอบ อย่างเงี้ยอย่างนี้คือการเกิด คือมันเกิดตามขันธ์ แต่ถ้ามันไม่มีตัวตนล่ะถ้ามันดับลมหายใจล่ะเมื่อความคิดมันคิดไปเนี่ย ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันตามก่ออยู่เนี่ย มันถูกจิตตัวนี้ ถูกจิตที่จิตดวงเก่าน่ะ ซึ่งมันมีตัณหา อวิชชาอยู่น่ะ มันก็ตามไป มันตามตัวสังขารไปเลย นั่นแหละมันก็ไป อุบัติตามนั่นแหละตามสังขารนั่นแหละ เหมือนนายโคบาล คนหนึ่ง เกิดโรคระบาดในหมู่บ้านก็เลยหนี ไม่ใช่นายโคบาลดิเศรษฐีสองผัวเมียหนีออกจากหมู่บ้านเพราะหมู่บ้านเกิดอหิวาตกโรคคนตายกันหมด เดินไปตั้งหลายวันนะไม่ได้กินข้าวก็เลยไปเจอ บ้านของนายโคบาล เป็นเกษตรกรนะเนาะเลี้ยงโคแกเลี้ยงโค แกก็เลี้ยงหมาด้วย ไปถึง นายโคบาลก็เลยหาข้าวมาให้กิน สองผัวเมียนก็ได้กินข้าวต้มร้อนๆเดี๋ย คือ พอนายโคบาลตักให้สองผัวเมียนี่เสร็จแกก็ไปตักให้หมา หมาก็กำลัง ตั้งท้องอยู่ แกก็ กินไปกินไปด้วยท้องที่มันว่างอ่ะ ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันเมียก็ค่อยๆกินเมียก็อิ่มผัวก็กินไปที่นี่ตาก็มองดูหมาก็เลยในใจนั้นเกิดคิด ริษยาหมา ก็บ่นในใจว่าโอ้ย เองเป็นหมาแท้ๆยังได้อยู่ดีกินดีเนาะ ข้าเป็นคนนี่ลำบากจะตายแล้วว่างั้น พอกินเสร็จเนี่ย ด้วยการที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันนะ อาหารมันก็ เกิดลมในท้องอ่ะตีกลับ ก็ไม่สามารถที่จะฉุดชีวิตไว้ได้ แกก็เสียชีวิตตรงนั้นนะ แล้วก็พอรู้สึกตัวอีกที อ้าว ได้เปลี่ยนร่างกายเป็นหมา เป็นหมาน้อยแล้ว เห็นไหมเพราะจิตเนี่ยมัน วิญญาณเนี่ยมันจะไป ปฏิสนธิเนี่ย มันก็ต้องไปตามตัวสังขารนะตอนนั้นเขากำลังคิดถึงหมา หมาตั้งท้องที่เรากินข้าวอยู่นะไปคิดอิจฉาหมานะ พอดีจังหวะที่ใจมัน ขาดตรงนั้นพอดี ก็วิญญาณมันก็ไป ทำการปฏิสนธิ เห็นไหม แต่ถ้าหากว่า ข้างในของเราเนี่ยวิญญาณไม่ปฏิสนธิในขันธ์ทั้งหลายแหละนะ พอดับต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันเลยเนี่ย ขันธ์ไหนๆก็ดับ คืนสู่ธรรมชาติหมด วิญญาณธาตุคือธาตุรู้ตัวนี้มันก็ รวมกันเข้าไปกับเป็นธรรมชาติคือความว่างเปล่า ของจักรวาลนี่แหละ บางองค์ท่านก็เทศว่าเป็นจิตจักรวาลอย่างหลวงตามหาบัวท่านชอบเทศ เราจะต้องเห็นจุดนี้ ไม่ใช่ ฟังแล้วจินตนาการเอาหรือนึกเอานะ เราเห็นแจ่มแจ้งเลยนะ จะต้องเข้าไปเห็นจุดนี้ ถึงจะเป็นพยานรองรับในคำพูดที่เรา ได้เห็นได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์มา เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไรที่เราปฏิบัติธรรมถ้ายังไม่เห็นจุดนี้มันเกิดความว่างขึ้นมาเนี่ยอย่าไปตื่นเต้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดา มันไม่มีอะไรวิเศษวิโส อย่าไปติดอยู่ตรงนั้น ยิ่งความว่างที่เราไปสร้างขึ้นน่ะ เราเคยได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านว่าใครที่ไปสร้างความว่างขึ้นมาเนี่ยระวังให้ดีท่านว่า เป็นนรกโลกันเลยนะ คือ เวลามีภัยอะไรมาก็เข้าไปหลบอยู่ในความว่าง ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่รู้ไม่ชี้ มันจนกลายเป็นนิสัย ทีนี้ถ้าขาดใจแล้วเข้าไปอยู่ในความว่างที่ตัวเองสร้างขึ้นมานั่นแหละมันเป็นกรงขังตัวเองเลย แล้วเมื่อไหร่จะหมดกรรมหมดเวรเมื่อไหร่จะออกจากตรงนั้นได้ก็ อายุไขมันกี่กับกี่กันก็ไม่รู้ เพราะว่าการปฏิสนธิวิญญาณเนี่ยถ้ามันเข้าไปในสถานะ แบบใดแบบหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะไม่มีอำนาจที่จะไปทำอะไรได้ทั้งสิ้นเลย เป็นไปตามอำนาจของกรรมทั้งหมด มันไม่เหมือนเรามีร่างกายอยู่นะ เรามีร่างกายอยู่เนี่ย เราเดินไปตรงนี้ซอยตันเอ้ยเดินไปทางใหม่อย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ไปไม่ได้อีกก็ไปตรงนี้ มันทำได้ แต่ถ้ามันไม่มีร่างกายให้ใช้งานแล้ว มันทำอะไรไม่ได้เลย ท่านถึงว่าแรงกรรมนั่นแหละเป็นสิ่งที่มีกำลังที่เป็นสิ่งที่มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะ เอาล่ะเนาะ คิดว่าก็ คงพอสมควรแก่เวลา สำหรับในเรื่องของความว่าง ว่างแบบจอมปลอมหรือว่างแบบแท้จริง ก็เอาไป พินิจพิจารณา ในสายงานปฏิบัติของแต่ละท่านได้ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุ